หน้าก็หน้าเกรียนๆบานโอ้ย เฮาก็สิบ่ได้ดำทีแห้งเด้อจ้ะดำไปเพราะแต่เพิ่นบ่ วางแห้งจ้ะ อืม ม่วนอยู่ตัวล่ะ อ่อนๆ เฮ็ดเล่นไปจ้ะเดี๋ยวจักหน่อยเฮ็ดออกก็สิได้ เข้าป่าเฮ็ดละจ้ะสามไปก่อนเล็กๆน้อยๆหมองละ เล็กละน้อยไปจ้ะ โอ้ยโอ้ย ลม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 
กี่ท่านหมู่บ่ล่ะเหรอ
หัน ยังขืนไหวพี่นาง เป็นอันเขาดำเนี่ย อ่าเรียบร้อยเดี๋ยวสนองก็สิไปคอยดกเอา น้ำมูนี่ละจ้ะ ดกเอาของเพิ่นนี่ละมาสาม โอ้ แผนกถอนก็มีจ้ะ สนองเป็นแผนกดำ
เข้าตาหลาน เข้าตา
<laughs> นี่พวกนี้ถอนหญ้า พวกนี้ย่างเล่น
พอได้แนมเบิ่งเว้ย
กระดำไปสนะจ้ะบ่ได้ดำให้ทีแห้งเด้อจ้ะดำเพราะแต่เพิ่นบ่ ว่างแห้งจ้ะดำให้มัน เดี๋ยวเพิ่นก็แตกกอดอกจ้ะดำให้พ่อแนมเบิ่งว่าพื้นที่บ่ว่างนะจ้ะ นี่ อันนี้แถวนี้ ลงไปประมาณ พูดละจ้ะสามถึงสี่สี่งาน แล้วอีกแถวหนึ่งฝั่งพุ่นจ้ะ สี่สี่งานคือกัน เขาก็บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยจ้ะ บ่ทันมีเงินซื้อปุ๋ย <coughs> เดี๋ยวอยู่หม้องนี่ แถวนี้สิมีได้สามอยู่สองงานจ้ะ แต่ว่าหน้าบ้าน กำลังให้พี่นางกับ น้องกับลูกเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวไปเทื่อสนนกับบ่าวราญได้เข้าป่าเฮ็ดนะจ้ะ เอามาเอามามา ฝึกไว้จ้ะ หาใหญ่มาเฒ่ามามีพ่อมีแม่พ่อได้เลี้ยงเจ้าของหลอด อันต้นหอมบ่ไข่นี่มานำหมู่คือกันเพิ่น สายลุย ก็บ่คือแฮงแท้เนาะ โอ้แผนกถอนกำลังเดินทางเอามาส่ง ให้เหยียบต้นเขาสันเด้อ สวัสดีค่ะหรือยังคะ <laughs> หน้าใหญ่เปิงเป่งแห้ง เอาวางไว้หั่นละ วางไว้นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะไปดำ ดำบ่ได้ดำทีแห้งเด้อจ้ะ ดำไปเพราะคนบ่ วางแห้ง
ได้รถพากันขี่รถหยังมา
รถอ้ายเอาไปส่งมาใหม่
ไม่ไรที่น้ำใหม่ยังอยู่
เอาใหม่ไผ่ป่า
ข้าวจะกี่ไปแก่มันบ่เที่ย แก่น้ำใหม่บานบ่มามาปลูกไว้พันถึงก็ มันหกห่าง ปลูกน้ำใหม่เลี้ยงงานผม
มาแล้วมาแล้วครับ
ดีครับ
ใส่หัวไปใส่มาเจ้า
ไปใส่ไปส่งของ
<laughs>
ส่งหน่อไม้
แข็งวะ
อุ้ย
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ไปซักเอาใหม่ไปซัก
ที่ซักลง ที่ซักลงไหนนี่จังสีอะไร
อืมจ้ะ เขา ทุ่งนี้บ่งามปานใดเนาะ เออเฮ็ดใส่กันเลยตัวนั่นนะเดี๋ยวถ้าลองจะไปดำอีกก็ได้เออคือคือคือ
น้ำบกเบิดฝนตกอยู่แต่ว่าหังบ่มีน้ำตกแบบใดบุนี่
เนาะจักตกแบบใด
ตกบ่พอสิน้ำหงเนาะ
โอ้แผนกดกกาก็มี คนหนึ่งนี่ใส่หัวแห้งได้เดี๋ยว <laughs> ป้าได้สามกำเลย ร้านไหนบ่ทันพอกำอยู่ ซ้อมไว้ซ้อมไว้ หาบ่มีพ่อมีแม่เลี้ยงเจ้าของบ่รอดเด้เว้ย ใส่หัวหลายอุ้ย หันแก้มตูดใส่กล้องเลย <laughs> ไม่มีมารยาทเลย แข้งข้างแข้งข้างสิ
ทำงานเนาะ
<laughs> หนังหมอหนึ่งหนัง อ่ะเดี๋ยวสนุกไปดำนากันจ้ะ
เออมาอ้อมขอคุย โอ้ย
<laughs>